รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย อีซูซุ มิว-เอ็กซ์ เอกสิทธิ์แห่งความสุข
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลามาเติมสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพกับรายการ Dr.smith แล้วนะครับถ้าใครนะครับได้ follow IG ของแขกรับเชิญของเราในวันนี้รับรองต้องอิจฉาในหุ่นสวยเป๊ะสไตล์นักกีฬาของเธอแน่ๆครับพี่เมจิ อโณมานั่นเองครับแหมแต่กว่าจะได้รูปร่างที่สวยเป๊ะ fit firm ขนาดนี้นะครับรับรองว่าไม่ใช่งานที่ง่ายแน่ๆเลยล่ะครับแต่ก็ไม่ยากเกินไปแน่นอนครับเพียงแค่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารนะครับรับรองว่ารูปร่างในฝันเป็นของคุณได้แน่นอนครับโดยเฉพาะเรื่องอาหารนะครับจริงๆแล้วมีส่วนสำคัญมากๆในเรื่องสุขภาพของเราทั้งในเรื่องการควบคุมเพื่อดูแลรูปร่างรวมไปถึงการช่วยชะลอวัยได้อีกด้วยล่ะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากมีรูปร่างที่ดีนะครับแล้วก็มีผิวพรรณที่สดใสอ่อนกว่าวัยแล้วก็ห้ามพลาด Dr.smith วันนี้เลยครับ สวัสดีครับคุณเมจิคร
สวัสดีค่ะคุณหมัอโอ๊คสวัสดีค่ะ
บโอ้หายหน้าหายตาไปนานไม่ได้เห็นผลงานมาพักหนึ่งเลยได้ติดตามแต่ใน
<laughs> ใช่
IG นะครับตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เมจิเป็นกรรมการบริหารอยู่บริษัท MDMC คือเกี่ยวกับการเกี่ยวกับพวก pharmaceutical
อืม
คือเมจิ supply ยาให้กับสุนัขและแมวให้กับ
ครับ
สัตวแพทย์ในประเทศไทยชื่อ Product ว่า Wet Pet Antinor
ครับผม
แล้วก็ส่งออกญี่ปุ่นอเมริกาตอนนี้ก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่างานก็เต็มแล้ว busy แล้ว
อืม ครับ นี่ไง มาเป็นลุคสาวนักธุรกิจขนาดนี้นะครับแถมยัง
ใช่ใช่ค่ะใช่
healthy มากอีกด้วยใครได้ติดตามนะครับ
ค่ะ
Instagram ของคุณเมจิจะรู้เลยว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ฟิตเหลือเกิน <laughs> ฟิตกว่าตอนที่อยู่ในวงการบันเทิงอีกนะครับทำยังไงครับต้องบอกแล้วล่ะวันนี้ขอเจาะละเอียดเลยแล้วกันเอาเรื่องออกกำลังกายก่อนดีกว่า
ใช่ใช่ค่ะ อ่าฮะ อืม ออกกำลังกายคือตอนแรกๆเนี่ยเมจิก็ออกเหมือนเล่นๆเหมือน fit and firm ทั่วๆไป
ครับ อืม
แต่ว่าช่วงนั้นเราก็น้ำหนักยังพอดีอยู่แต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่เมจิเนี่ยน้ำหนักประมาณ60กิโลกรัมขึ้นมาเร็วมาก
ครับ อืมถือว่าแบบเหมือนเยอะที่สุดในชีวิตเลยไหมครับ
เยอะ มากๆในชีวิตเราแล้วคราวนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสุดท้ายเราต้องทำอะไรจริงๆจังๆซะละ
อืม
ว่าถ้าเกิดเมจิปล่อยตัวอย่างเงี้ยอีกหน่อย50เมจิตัวต้อง
เออ
<laughs> ใหญ่มากแน่ๆมันจะ non-stop แล้วคราวนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะต้องมาเริ่มออกกำลังกายทีนี้ศึกษาออกกำลังกายจริงจังมากๆแต่สุดท้ายน้องโอ๊คทราบไหมคะว่าไม่ลงลงที่ดีที่สุดแค่58กิโล
เบรกไม่อยู่ <laughs> มันจะต้องไปเรื่อยๆครับ อืม อืม ครับ
พี่วิ่งตอนเช้า2ชั่วโมงวิ่งตอนเย็นอีก2ชั่วโมง แต่ผลปรากฏว่าไงทราบไหมคะว่า
โอ้โห ครับ
สุดท้ายสิ่งที่พี่ได้มาคือพี่เจ็บข้อ
อืม
เพราะว่า พี่รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าพี่ต้องการลงกลับมาอยู่ที่เดิมพี่คงวิ่งทั้งวันมันไม่ไหวแน่ๆน้องโอ๊คพี่ไม่มีเวลาวิ่งทั้งวัน
ครับ เออ มันเหมือนทางตันของสาวๆหลายๆคนเหมือนกันนะที่พอบาดเจ็บปุ๊บก็
มันเหมือนทางตัน ใช่ อืม
เอาแหละทำอะไรก็ไม่ได้แล้วยังไงดีอดข้าวเหรอหรือว่ายังไงต่อบางคนไปพึ่งยาซะอย่างนั้น
อดอาหาร อืม อืม ถูกต้อง
แล้วก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นนะครับ
ใช่ทีนี้พี่เลยเริ่มศึกษาจริงจังๆแล้วบวกกับการทำงานที่เรารู้กลไกร่างกาย
ครับ ครับ
ทีนี้เมจิเลยต้องมาปรับพอชั่นการกินใหม่แล้วสุดท้ายพอพี่ปรับพอชั่นคือพี่ทานเยอะเหมือนเดิมนะคะน้องโอ๊คแต่คราวนี้พี่เปลี่ยนใหม่คือพี่ตัด
อืม ครับ
fat จากไขมันเนื้อสัตว์ออก เราต้องใส่ lean meat เข้าไปอย่างเช่นอะไรบ้าง
อืม
อกไก่ หรือไม่ก็เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน
อืม
หรือปลาชิ้นใหญ่ๆเลยไม่ติดมัน
อืม
แล้วก็ใส่ผักเข้าไป
ครับ
พี่อิ่มท้องแต่พี่ได้แคลอรี่ต่ำลง
อืม
พี่เริ่มทานอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน
ครับ
น้องโอ๊คปรากฏว่ามันลงเร็วยิ่งกว่าการออกกำลังกาย
อืมนะครับก็เห็นเลยว่าอาหารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
และปัจจุบันเนี่ยมันมีการวิจัยนะครับแล้วก็วงการแพทย์เราตื่นตัวมากในเรื่องนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าอาหารเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราไม่ป่วย
อืม อืม
แล้วที่สำคัญชะลอวัยได้ด้วยนะพี่
โอ้โหอันนี้พี่ชอบมากเพราะพี่เริ่มมาอายุเยอะแล้วค่ะริ้วรอยเริ่มมาแล้ว
อ่า <laughs> ครับ จริงๆจากการที่คนเราเนี่ยชอบไปทานอาหารเสริมอะไรต่างๆเชื่อไหมครับจริงๆแล้วสิ่งที่ดีที่สุดคือการทานอาหารจริงๆนี่แหละที่เราทานในชีวิตประจำวันเนี่ยวันนี้เนี่ยได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นเภสัชกรแล้วก็เป็นด็อกเตอร์ด้วย
อืม อืมสดสดวิวอ่ะฮะ โอ้ดีมากเลยค่ะ โอเค
เป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆเลยในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาหาร
อืม อืม
แล้วก็โดยเฉพาะการชะลอวัยนะครับเดี๋ยวเราไปพบท่านพร้อมๆกันเลยครับ
โอเคค่ะ
วันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีครับพี่เมจิครับมาเจอกับท่านอาจารย์เลยดีกว่าครับดรเภสัชกรการวงศ์สุภสวัสดิ์ครับสวัสดีครับอาจารย์การคร
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับวันนี้ฝากพี่สาวคนหนึ่งนะครับคุณเมจินะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้เป็นคนที่
อาจารย์ โอ้ อยากรู้มากเลยค่ะเรื่องเอ็น
fit and firm มากแล้วก็สนใจเรื่องอาหารมากเลยครับอาจารย์ครับ
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเข้าใจกันว่าการชะลอวัยต่างๆมีเทคโนโลยีช่วยมากมาย
อืม อืมอืม
อาหารเนี่ยมันสามารถช่วยชะลอวัยได้จริงๆหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ที่จริงอาหารเป็นตัวต้นๆเลย เพราะว่าในทฤษฎีการชะลอวัยเนี่ยเราจะพูดถึงหลักสำคัญ
อืม ครับ
3 ประการ
ครับ
อันที่ 1 ก็คือเรื่องของอาหาร
ครับ
อันที่ 2 ก็คือเรื่องของไลฟ์สไตล์พฤติกรรม
ครับ
อันที่ 3 คือการออกกำลังกาย
อ่าฮะค่ะ
อืม
นั้นอาหารนี่มาอันดับแรกเลยครับ เข้าใจถูกต้องแล้ว
แน่นอน นะครับจริงๆตัวบทบาทของอาหารเนี่ยนะครับในเชิงของวิทยาศาสตร์แล้วก็งานวิจัยเนี่ยมันให้ประโยชน์ในแง่มุมไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าความพอดี เพราะความพอดีหมายความว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเริ่มต้นจากปริมาณพอดี
ครับ
อืม
ตามทฤษฎีเป๊ะบอกว่าวันหนึ่งประมาณ 1,900 ถึง 2,000 แคลอรี่ก็คือ
แคลอรี่
อืม
ทานพอดีพอดีแต่ละมื้อพออิ่ม เอา
อ่าฮะ
ภาษาชาวบ้านว่าอย่างนั้น
ครับ
อืม
อันที่ 2 ก็คือว่าได้สัดส่วนต่างๆ
อืม
อืม
ซึ่งสัดส่วนต่างๆก็จะมีตั้งแต่อาหารที่เป็นอาหารหลัก
ครับ
โปรตีน แป้งไขมัน แป้งไม่ต้องเยอะนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทย
อืม ครับ
อาหารเราเนี่ยมัน
อืมใช่
โอ้ข้าว
ออกหวานอยู่
ทาน
มาก่อนเมือง
แล้ว
ข้าว
ปลูกข้าวอย่างเรานะครับ
นะครับงั้นไม่ต้องจงใจรับประทานแป้ง
ใช่ <laughs>
อุดหนุนเต็มที่รัฐบาล
พอข้าวเสร็จแล้วต่อด้วยขนมปัง
ขนมหวานอีกเนาะ
นะครับส่วนโปรตีนเนี่ยเป็นอันที่มักจะถูกมองข้าม
อ่าฮะ
ครับ
พวกเนื้ออันนี้ก็จะต้องอาจจะต้องตั้งใจเพิ่มหน่อย
อืม
ค่ะ
ครับ
ไขมันก็ไม่ต้องเยอะมากแต่
ครับ ครับ
อืม
ต้องเลือกไขมันที่ดีนั่นคือหลัก
อืม
อืม
ส่วนนอกจากนั้นก็จะมีพวกสิ่งที่ไปเสริมสร้าง
อืม
เช่นวิตามินแร่ธาตุ
อืม
นี่
และวันนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงตัวหนึ่งที่พูดกันเยอะเลยก็คือสารต้านอนุมูลอิสระ
โอ้ใช่เลยคำนี้
อืม
นะครับ
มันคาบท่าว่ามันจะครอบจักรวาลมากเลยอนุมูล
หันไปทางไหนก็เจอเนอะพี่เนาะ อืม
ซึ่งทั้งวิตามินแร่ธาตุสารต้านอนุมูลอิสระมักจะมีอยู่ในผักผลไม้นะครับงั้นถ้าเรารับประทานในแต่ละมื้อเนี่ยพยายามให้ได้สัดส่วนพอเหมาะพอ
อิสระ อ่า
ครับ
สมนี่ก็คือการชะลอวัยที่
ครับ
อืมอืม
ดีที่สุดประการหนึ่งครับ
ครับผมไหนๆท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับพี่เมจิก็ต้องคุ้นเคยแน่นอนคำนี้มันแบบหันไปทางไหนก็เจอนะในยุคบ้าคลั่งสุขภาพกันขนาดนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นะครับ พวกอาหารเนี่ยครับมันจะมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยอะไรบ้างครับอาจารย์ที่เป็นตัวหลัก
สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมีเยอะแยะชนิดมากโดยที่เขาแบ่งกันตามลักษณะทางเคมีคือโครงสร้างโมเลกุลแต่เอาที่ชาวบ้านจะเข้าใจได้ง่ายๆก็จะบอกว่าตัวแรกคือพวกวิตามิน
ๆครับ ครับ
อืม
อย่างน้อยมีวิตามินอยู่3ตัวที่เราคุ้นเคยแหละที่จัดว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวแรกเลยคือวิตามินซี
อืม ครับ ครับ
อืม
ซึ่งวิตามินซีเนี่ยเรามีในส้มในผลไม้รสเปรี้ยวหรือ
อ่า
ค่ะ
แม้แต่ฝรั่งก็มี
ครับ
วิตามินซี
อืม
นะครับตัวถัดไปก็คือวิตามิน E ซึ่งวิตามิน E ก็ต้านอนุมูลอิสระในลักษณะที่เขาเนี่ยไป ช่วยดูแลรักษาเซลล์ ไม่ให้มันเสื่อมสภาพง่าย
อืม ครับ
ค่ะ
เขาก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ถนัดกับอนุมูลอิสระที่มาทำร้ายโครงสร้างไขมัน
อ๋อ
นะครับก็จะทำให้
คือแต่ละตัวเขาก็จะมีหน้าที่ของเขา
ใช่ครับ
อืม
ต่างกัน
อย่างเมื่อกี้วิตามินซีเนี่ยก็จะจัดการใน
อืม
compartment หรือในส่วนที่เป็นน้ำเพราะวิตามินซีละลายน้ำ
อืม
เหมือนอีก็เป็นไขมัน
E เป็นไขมัน
มี
ที่เขาว่าอาหาร
ก็ไปอยู่ไปปกป้องเซลล์และ E ก็ยังช่วยให้ผิวชุ่มชื้นดูดี
ที่ไขมัน ของเซลล์
อืม
ขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือกลุ่มวิตามิน A
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเวลาเราทานจากอาหารเนี่ยเรา มักจะไม่ค่อยได้วิตามิน A ตรงๆ
ครับ
แต่จะได้เป็นตัวที่มาก่อนเขาเรียกว่าเป็นตัวก่อนเกิดเป็นกลุ่มแคโรทีนเช่นเราได้ยินชื่อว่าเบต้าแคโร
อืม ค่ะ
เบต้าแคโรทีน
ทีนพอรับประทานเข้าไปร่างกายก็เปลี่ยนนิดนึงก็ถึงจะกลายเป็นวิตามิน
อืม
A
ครับ
อืม
เพราะเบต้าแคโรทีนก็มีผลในการดูแลผิวรวมทั้งเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตา
อืม
นะครับเพราะในตาเราเนี่ยใช้สารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแคโรทีนอ
อืม
ครับ
ยด์เยอะมากเพื่อป้องกันตาเราจากรังสี
อืม
UV
ครับ
อ๋อค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นพวกวิตามิน
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆที่รู้จักกันอย่างเช่น
ครับ
ในกระบวนการสร้างพลังงานของเราเนี่ยเราจะมีสารอาหารอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าโคเอนไซม์ Q10
อืม
Q10 ได้ยินแน่นอนใช่ไหม
วิตามินอะไร
ฮิตสุดๆ
นะครับ
ต่างๆนะ
Q10 นะ
Q10 เนี่ยเข้าไปทาผิวกันเยอะแยะมีโฆษณากันอยู่นะครับแต่โดยหน้าที่ในร่างกายเนี่ย
ครับ อืม
Q10 เป็นสื่อกลางในการสร้างพลังงาน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักอันแรกก็คือให้พลังงาน
ครับ
แต่ตัวเขาเองยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญมากต่อเซลล์โดยเฉพาะยิ่งในระดับหัวใจของเซลล์ที่เราเรียกว่านิวเคลียส
อืม อืม
เพราะว่าเขาไปยับยั้งการเสื่อมของ DNA ก็จะไม่
อืม
อ๋อ
ทำให้เซลล์เนี่ยแปรสภาพ
เข้าไป ค่ะ
นี่ครับ
เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ากับสมองเนี่ยก็จะถือได้ว่าช่วยชะลอการเสื่อมของสมองได้
อ๋อชะลอเสื่อมสมองได้ด้วย
นะครับ
เดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาต่อกันพี่เมจิยังอยู่กับเราแน่นอน
สนุก กำลังสนุกเลย
นะครับกำลังสนุกเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาหารชนิดไหนบ้างที่มีส่วนในการชะลอวัยได้จริง
โอ้ดีเลยค่ะ
เป็นชนิดอาหารเลยคราวนี้
ใช่ชอบ
นะครับต้องติดตามใน Dr.smith ช่วงหน้าสักครู่เดียวนะครับ
Dr. Smith.